สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ร้านถูกดีมีมาตรฐานธีราทรการค้าครับ วันนี้กับวันที่ 10 ครับผม
มาเลยค่ะ มาเลย
พวกเราก็จะปิดร้านกันแล้วครับ
รีบมาเร็ว
จะปิดร้านกันแล้วก็เลยจะมาอัปเดต ยอดขายของวันนี้ฮะ อัปเดตยอดขายกันก่อน ว่าวันนี้ว่าเราขายได้เท่าไหร่ โอ้นี่ฮะ
หมดแม่ไม่ได้มาเลย ไม่เป็นไรเข้ามาเถอะ
นี่ฮะยอดที่ยังไม่ปิดร้านครับวันที่ 10 เดือน 2 2022 ครับผม 14713 ครับ
นาวางไว้นี่ก่อนนะ
เนี่ย พวกเรา จะปิดร้านครับก็มีหนูๆมาอีกแล้วครับผมหนูๆน้องๆครับ แวะมาใช้บริการช่วง 2 ทุ่ม 5 ถึง 10 นาทีครับเนาะ นะฮะเข้ามาครับผมเข้ามาเลือกซื้อเลือกหากันก่อนนะ ก่อนที่จะปิดร้านครับ ที่จริงถ้าอยู่ถึง 3 ทุ่มก็มีลูกค้าเข้ามาเรื่อยๆครับแต่ว่าเอาแค่นี้แหละครับผมเนี่ย โอ้นี่ครับดูตรงนี้ครับผมบรรยากาศของ สุรายาเมาเนาะ นี่ครับกับ FC วันนี้ FC ที่ FC พวกเราถามมาดูว่าเบียร์ช้างลีโอเท่าไหร่เนาะครับเนี่ยอันนี้ครับผมเบียร์ลีโอขวดครับอันนี้เป็นประเภทลังกันเนาะ ลังหนึ่ง599 บาทครับแล้วก็ขวดหนึ่งขวดใน56 บาทครับอันนี้คือเบียร์ช้างครับเนาะแล้วก็ถัดมาก็จะเป็นเบียร์ลีโอครับเนี่ย ยกลัง619 บาทครับ แล้วก็ ต่อขวดที่57ครับโอ้ ราคาไล่เลี่ยกันเลยครับผมเบียร์ช้างกับลีโอเนาะ ราคาไม่ต่างกันเลยครับผมสปอนเซอร์ original ฮะ แพ็คลังฮะ1 ชิ้น 10 บาทแต่ว่าลังนี้208 บาทครับนี่ฮะ สินค้าถูกดีมีมาตรฐานครับแล้วก็ทางด้านนี้ เบียร์สิงห์ครับผม684 บาทครับนี่ฮะอัปเดตราคาครับเนาะ ก่อนที่จะปิดร้านก็เลยว่ามีลูกค้าเข้ามาเลยยังปิดไม่ได้ก็เลยอ่ะพามาดูราคาสินค้ากันก่อน คาราบาวแดงครับผมเนี่ยจำนวนลังฮะ1 ชิ้น10 บาทครับตอนนี้มีโปรอยู่ที่9 บาทครับแล้วก็จำนวนต่อลังก็คือ425 บาทครับ แล้วก็ นี่ฮะ M150 ครับ1 ชิ้น 10 บาทเช่นกันเนี่ยแพ็ค88ครับผมลังก็คือ440 บาทครับนี่ฮะสินค้าประเภทลังฮะ สินค้าประเภทลังของเราก็ ราคาประมาณนี้ฮะ FC ถามมาครับหรือเพื่อนๆที่เข้ามาชมถามมาก็เลยได้ถ่ายให้ชมกันครับ เนี่ย ก็อยากให้เพื่อนๆลงมั่งครับเนาะของท่านไอ้ท่านใดก็ส่งมาเลยว่าช่องไหนนะมันจะเปิดเข้าไปดูครับเผื่อที่ได้ดูกันเนาะ คอมเมนต์เข้ามาครับ พี่ๆน้องๆเพื่อนๆร่วม partner ด้วยกันครับผมอยู่ต่างอำเภอไหนจังหวัดไหนครับ เข้ามาคอมเมนต์ร่วมกันครับช่องนี้เป็นช่องที่แลกเปลี่ยนเรียนรู้ครับ เอาให้สนุกครับเนาะเอาให้มีความสุขเอาคุยกันให้มีแบบพวกเราคุยแบบเป็นมิตรทั่วประเทศได้ครับ เราเป็น partner หรือไม่เป็น partner ก็อยากจะคุยกันกับช่องพวกเราก็คอมเมนต์มาครับนี่ฮะ ก็ยังมีลูกค้าเข้ามาครับมีหนูหนูฮะหนูหนูนี่ไม่นอนเลย ไอ้จามยิ้มทำไม หน้ามึงนี่เนาะ นี่ฮะ โอ้นี่ฮะบิ๊กโคล่า บิ๊กโคล่าครับ
กูอย่าถ่ายว่าคืนดิ
โอ้ คืนอะไร โคล่าอะไรกี่บาทเนี่ย
45
กี่บาท
45
ใหญ่ขนาดนี้เลยนะ โอ้โหถือว่าถูกมากเนาะ
นี่ของอร่อยนี่
เคยกินไหม
เคยกินข้าว
ฮะ
นี่ อันนี้อร่อย
จริงไหม
จริง
ก็ซื้อวะ
นะ
ซื้อวะกัน
โอ้ ใจเย็นหน่อยเนาะ ยังไม่ถึงเวลา
เนี่ยบิ๊กโคล่าก็น้องๆเด็กๆชอบกินครับเพราะว่าขวดใหญ่ราคาถูกใช่ไหม
ใช่ครับ
เออขวดใหญ่ราคาถูก ไอ้จ้าไหม ไอ้จ้าบอก ไอ้นะ มาเรียกนะ มา
ทาน20
หนูๆก็อยากจะมาชมกันเลือกดู เลือกดูเลือกดูแล้วก็เข้าไปชม YouTube เด้อ
บอกชื่อมาค่ะเดี๋ยวจะติดตามให้
เออถูกดีมีมาตรฐาน ธีราทรการค้า เข้าไปเลยติดตามแล้วก็ดูพวกเราดูกันเองเลยนี่ฮะ ขายช่อง YouTube เจ้าของแล้วครับ นำเสนอให้หนูๆเข้าไปชม เนี่ยหนูอยากดูตัวเอง เนี่ยแม่หมาก็ทำหน้าที่ของเขาแล้วครับ พวกเราจะปิดร้านครับแต่ว่าน้องๆเด็กๆของพวกเรา เมื่อกี้มี FC คอมเมนต์มาครับหรือว่าท่านที่เป็น partner เหมือนกันคอมเมนต์มาว่าร้านเราอบอุ่นครับร้านเราอบอุ่นเรื่องของลูกค้าที่เข้ามาซื้อหาสินค้าอบอุ่น อันนี้ลูกใครนี่ ฮะ
ใครคนไหน
หนูลูกใคร
ลูกไม่ลด
ไม่เพียกนะ ให้ดีก็ลูกหลานเจ้าของ ให้รู้จักลูกหลานเจ้าของครับจำไม่ได้ครับเนาะขออภัย หลานตัวเองแท้ๆไม่รู้ครับ เนี่ย ก็ให้ หนูๆครับติดตามชมช่อง YouTube ของพวกเราเนาะ ธีราทรการค้าครับ partner ธีราทรการค้าเนาะนี่ฮะต้องกดต้องไปดูนี่นะจะได้รู้ว่าใครติดตามมั่งแล้วก็คอมเมนต์มาได้เลย ใครคอมเมนต์ใครติดตามให้แจกขนม นี่ฮะ ขายนะครับขายของขายของฮะ มึงโดนนะมึงโดน นี่ฮะสินค้าข้างนอกครับของเราก็มีมากมายครับทั้งน้ำดื่มครับ เนี่ยแพ็คเล็ก59 บาทครับแพ็คใหญ่ก็59 บาทครับน้ำดื่มของถูกดีนี่มีทุกอย่างเลยครับผมนี่ก็เข้ามาอลานตาเลยครับสินค้ามีมากมายครับทางนี้ก็เป็นนี่ฮะ สินค้าประเภทขวดใหญ่ครับนี่ฮะ โอ้ร้านถูกดีมีมาตรฐานนี่มีสินค้าเยอะจริงๆเนาะ สมคำล่ำลือสมคำสมที่เขาคุยว่า สินค้าเป็นหมื่นหมื่นรายการครับนี่ฮะ พวกเราจะมาอัปเดต ก่อนที่จะปิดร้านครับว่ายอดขายของเราจริงเท่าไหร่ครับเนาะ ก็เลยมาทำคลิปนี้อีกคลิปหนึ่งเนาะอีกคลิปหนึ่งเพื่อที่จะ ให้เพื่อนๆได้ชมว่าร้านพวกเรา ขายได้ยอดประมาณเท่าไหร่หรือพี่ๆที่ขายได้ก็ ลงในคอมเมนต์มาเลยครับนะว่ายอดกันเท่าไหร่ครับอยากรู้เหมือนกันครับอย่างคุณพี่อยู่ที่อำเภอโนนดินแดงครับเนาะที่ชม YouTube เราแล้วก็คอมเมนต์มาว่ายอดลดเหมือนกันก็อยากให้ดูแล้วก็อยากให้คอมเมนต์มาแล้วก็ยอดได้เท่าไหร่คุณพี่เนาะ เรียนรู้ศึกษาเรียนรู้ไปด้วยกันครับเนาะโอ้ หมาครับหมาครับหมาไล่ หมาไม่ชอบคนเนาะ จะให้ดูก่อนนะ อัปเดตยอดแล้วคนนี้ ยอดจะปิดร้านแล้วครับวันนี้พวกเรายอดที่เท่าไหร่ดูก่อนครับ โอ้เนี่ยยอดวันที่10 เดือน 2ครับ ก่อนปิดร้านเรามียอดที่14912ครับ ไม่เคยทะลุเมื่อวานถึง 15,000เนาะ
ถึง
เมื่อวาน 15,000ครับวันนี้ขาดอีก80กว่าบาทถึง 15,000ครับ
นาปีต้องซื้อเลยแหละ
น่าต้องซื้อแล้วเพื่อจะได้ให้ยอดถึง 15,000 <laughs> ร้านถูกดีมีมาตรฐานของพวกเราครับ อยากจะ น่าซื้ออะไรดีเนี่ย <laughs> เอาM100วะสักลังหนึ่ง เพื่อจะได้ยอดแตะ 15,000เนาะ ไม่เอาได้ซื้อพรุ่งนี้แล้วกัน ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับเพื่อนๆที่เข้ามาชมแล้วก็อยากให้มาคอมเมนต์กันคุยกันครับเนาะพวกเราก็ มาสนุกสนานด้วยกันในช่องนี้พูดคุยกันให้สนุกครับเนาะดูคลิปไปกับหัวเราะไปครับอย่าไปถือสาบางคำที่พูดออกไปอาจจะไม่เหมาะสมหรือล้อเล่นมากเกินไปก็ขออนุญาตครับเนาะ พวกเราก็ พูดไปเรื่อยไปเปื่อยครับเนาะไม่ใช่ยูทูบเบอร์ชื่อดังหรือยูทูบเบอร์ที่มีความสามารถในการพูดคุยครับแล้วเราก็คุยแบบบ้านๆกันครับไม่ใช่วิทยากรหรือพิธีกรครับนะฮะ พวกเราก็พูดไปเรื่อยไปเปื่อยเห็นอะไรหันไปซึ้งก็พูดเนาะ ไม่มีการตัดต่อครับ ดิบๆครับผมช่องเราไม่มีการตัดต่อครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยครับเนาะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจครับ คลิปนี้ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ